สวัสดีครับผมชื่อนายศรัณยู ปิ่นตาคำวันนี้จะมาอ่านวงจรไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าครับ จาก ฟิวส์10 แอมป์ครับ ผ่านขดลวดไปยัง ขั้วที่5และไปลงกาวครับจะทำให้ ขดลวดเกิดสนามแม่เหล็กและทำให้หน้า contact สัมผัสกันครับ จาก จุดต่อร่วมของฝั่งคนนั่งครับ ไปยัง up ครับ ไปยังคนที่2ครับผ่านไปยังคนที่6ครับผ่านมอเตอร์ไปยังคนที่3ครับ ไปยังคนที่5ครับ ไปยัง ขั้วที่17ครับ และไปลงไปยังขั้วที่10แล้วไปลงกาวครับ ต่อไปครับดาวนะครับ ไปยังขั้วที่2ครับ แล้วไปยังขั้วที่6ของมอเตอร์ครับไปยังขั้วที่3ครับไปยังขั้วที่5ครับ ไปยัง ดาวแล้วไปยังขั้วที่17ครับแล้วไปยังจุดต่อรวมครับ ไปยังขั้วที่10ครับ แล้วไปลงกาวครับ ไป จุดต่อรวมของฝั่งคนขับบังคับฝั่งคนนั่งครับ ไปยังขั้วที่14ครับ ผ่านจุดต่อรวมครับ ไปยังอัพครับ ขั้วที่ผ่านไปยังขั้วที่17ครับ อัพไปยังขั้วที่2ครับไปยังขั้วที่6ผ่านมอเตอร์ไปยังขั้วที่3ครับไปยังขั้วที่5ครับ และไปยังขั้วที่17ครับ ไปยังจุดต่อรวมครับและไปยังขั้วที่10ครับลงกาวครับ ต่อไปเป็นดาวนะครับ ไปยังขั้วที่ ปลั๊กที่14ครับไปยังจุดต่อรวมครับ ไปยังจุดต่อรวมครับไปยังดาวครับ ไปยังขั้วที่18ครับ ไปยัง ขั้วที่4ครับ แล้วไปยังขั้วที่5ครับไปยังขั้วที่3ครับผ่านมอเตอร์ไปยังขั้วที่6ครับแล้วไปยังขั้วที่2ครับ แล้วไปยังขั้วที่17ครับไปยังจุดต่อรวมครับ แล้วไปยังขั้วที่10ครับแล้วลงกาวครับ ต่อไปฝั่ง จุดต่อรวมครับฝั่งคนขับ ควบคุมนะครับ ไปยังขั้วที่12ครับไปยังจุดต่อรวมครับ ไปยัง อัพครับ ไปยังขั้วที่16ครับผ่านมอเตอร์ไปยังขั้วที่4และไปยังขั้วที่14ครับ ยัง จุดต่อร่วมครับ แล้วไปยังขั้วที่10ครับแล้วลงกาวครับ ต่อไปดาวนะครับ ไปยังขั้วที่2ครับผ่านจุดต่อร่วมครับ ไปยังดาวครับไปยังขั้วที่14ครับไปยังขั้วที่4ผ่านมอเตอร์ไปยังขั้วที่16ครับ แล้วไปยังจุดต่อรวมครับแล้วไปยังขั้วที่10แล้วลงกาวครับ ขอบคุณครับ